สวัสดีเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ พบกับคุณ KruAnn ส่วนวิชาภาษาไทยป หนึ่งค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ วันนี้ที่นักเรียนจะเรียนนะคะก็คืออักษรนำหลังจากนั้นนะคะคุณครูจะพานักเรียนอ่านคำอักษรนำเมื่ออ่านคำอักษรนำเสร็จแล้ว เตรียมตัวทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เราไปเตรียมตัวเรียนนะคะ ไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูจะอธิบายความหมายของอักษรนำให้นักเรียนฟัง ตั้งใจฟัง ฟังแล้วจำไม่ได้ก็จดนะคะ เราไปเรียนเรื่องอักษรนำกันค่ะ
อักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงติดกัน ประสมสระตัวเดียวกัน ในวันนี้นะคะ คุณครูจะพูดถึงตัวหอนำและตัวอนำค่ะ คำที่มีหอนำนะคะ ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นตัวแรก คือหอหีบค่ะ จะวางไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นตัวที่สอง ซึ่งมีทั้งหมดแปดตัวด้วยกัน ได้แก่ งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และมอม้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ ตัวอย่างคำหอนำงอค่ะ เหงา หองอเอาเหงา หงุดหงิด หองออุดอหงุด หองออิดอหงิด อ่านว่าหงุดหงิด เหงื่อ หองอเอือเหงื่อไม้เอกเหงื่อ ตัวอย่างคำหอนำยอค่ะ ย่า หอยออาหยาไม้โทย่า หญิง หอยออิงอหญิง ใหญ่ หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ ตัวอย่างคำหอนำนอค่ะ หนาว หอนออาวอหนาว หนวด หอนออัวดอหนวด หนอน หอนออนอหนอน ตัวอย่างคำหอนำยอ หยด หอยอโอดอหยด สวนหย่อม สออัวนอสวน หอยออมอหย่อมไม้เอกหย่อม อ่านว่า สวนหย่อม พริกหยวก พอรออิกอพริก หอยออัวกอหยวก อ่านว่า พริกหยวก ตัวอย่างคำหอนำรอ จิ้งหรีด จออิงอจิงไม้โทจิ้ง หอรออีดอรีด อ่านว่า จิ้งหรีด หรูหรา หอรออูหรู หอรออาหรา อ่านว่า หรูหรา ขี้เหร่ ขออีขีไม้โทขี้ หอรอเอเหรไม้เอกเหร่ ขี้เหร่ ตัวอย่างคำหอนำลอ หอลออัวมอหลวม หลับ หอลออะบอหลับ โหล หอลอโอโหล ตัวอย่างคำหอนำวอ หวัด หอวออะดอหวัด หวาน หอวออานอหวาน แหวน หอวอแอนอแหวน ตัวอย่างคำหอนำมอ หมอ หอมออหมอ หมึก หอมออึกอหมึก หม้อ หอมออหมอไม้โทหม้อ คำที่มีอนำจะเป็นคำที่มีพยัญชนะตัวแรกก็คือตัวออ่าง จะวางไว้ข้างหน้าตัวยอยักษ์เท่านั้น ซึ่งจะมีทั้งหมดสี่คำ ได้แก่คำว่า ยา อยู่ ยาง อยาก จบไปแล้วนะคะกับเนื้อหาอักษรนำทั้งหอนำและอนำ ต่อไปนะคะคุณครูมีแบบทดสอบลับสมอง ห้า วินาที ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คำใดต่อไปนี้เป็นคำที่มีหอนำ คำที่หนึ่ง ห่าน คำที่สอง หมอน คำที่สาม กลุ่ม คำที่สี่ หลุม คำที่ห้า นกหวีด มีคำไหนบ้างคะนักเรียนเฉลยนะคะ คำที่มีหอนำได้แก่คำว่า หมอน หลุม แล้วก็คำว่านกหวีดค่ะ มีใครตอบถูกบ้างคะ คำไหนที่ไม่มีหอนำ คำที่หนึ่ง หยิก คำที่สอง เหรียญ คำที่สาม หอน คำที่สี่ กระเป๋า คำที่ห้า กระดุม คำไหนไม่ใช่คำที่มีหอนำคะเฉลยค่ะ คำที่ไม่มีหอนำนะคะ ได้แก่คำว่า หอน กระเป๋า และคำว่ากระดุมค่ะ ตอบถูกไหมคะนักเรียน คำไหนคือคำที่มีอนำ คำที่หนึ่ง ยา คำที่สอง อ่าง คำที่สาม อยู่ คำที่สี่ อย่าง คำที่ห้า อยาก คำไหนคะนักเรียนเฉลยนะคะ คำที่มีอนำได้แก่คำว่า ยา ยู ยาง ยาค่ะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย ทบทวนความรู้นะคะ อักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงติดกัน ประสมสระตัวเดียวกัน หอนำจะนำพยัญชนะทั้งหมดแปดตัวได้แก่ งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ รอเรือ วอแหวน มอม้า และลอลิง ส่วนคำที่มีอนำจะนำพยัญชนะแค่ตัวเดียวก็คือยอยักษ์ ได้แก่คำว่า ยา ยู ยาง ยาค่ะ
วันนี้คุณครูแอนนะคะ มีการบ้านให้เด็กๆทำลงในสมุดทั้งหมด ห้า ข้อ เราจะใช้วิธีการคัด ลงในสมุด ให้สวยงามด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดไม่ปริ้นนะคะ เพราะว่าไม่เยอะนักเรียนจะได้ฝึกอ่านแล้วก็ฝึกเขียนไปด้วย สั่งนะคะให้นักเรียนอ่านคำถามต่อไปนี้ แล้วก็ตอบว่า เอ๊ะมันคืออะไรนะ แต่คำตอบเนี่ยจะต้องเป็นอักษรนำ คุณครูอนุญาตให้เด็กๆ ขอคำแนะนำจากผู้ปกครองได้ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ กินเยอะน่าดู อู้หู อ้วนพลี เอ๊ะ ตัวอะไรนะคะ ที่เขากินเยอะ แล้วเขาก็ตัวอ้วน แถมชื่อเขานะคะ คำตอบเนี่ยยังเป็นอักษรนำ ตัวอะไรนะลองอุดอุด เอ๊ะ คุณครูก็นึกไม่ออก เด็กๆลองถามผู้ปกครองดูนะคะ ข้อที่สองนะคะ ใบสีเขียว วัวเคี้ยวอร่อย อะไรนะที่วัวชอบกินแล้วก็ใบสีเขียว ข้อที่สามนะคะ เด็กๆชอบทานรสชาติอะไร เด็กๆชอบรสอะไรคะ รสชาติก็จะมีรสเค็ม รสเปรี้ยว แล้วก็รสหวาน เอ๊ะ คำไหนนะที่เป็นอักษรนำ ที่สี่ ชอบกินใบไม้กระดึบไปกระดึบมา กระดึบกระดึบตัวอะไรนะที่ชอบทานใบไม้ แล้วก็เคลื่อนที่โดยการกระดึบ ข้อที่ห้าค่ะ ปวดหัวตัวร้อนต้องไปหาใคร หาใครคะ ถ้าเราปวดหัวตัวร้อนแสดงว่าเรามีอาการป่วยใช่ไหม เวลาเราป่วยเราจะไปหาใครนะ คนคนนั้นที่เราหาเนี่ยเขาจะรักษาเราได้ แล้วก็เป็นอักษรนำด้วย ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆเขียนลงในสมุดให้สะอาดสวยงาม ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดทำงานให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ คุณครูรองานเด็กๆอยู่ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ